นี่เลยมาจะสงกรานต์แล้วค่อยมาทำนะก็คือผัดโหงวก๊วย คือ
ชนรับประทาน
กูให้กาขึ้นได้ป่ะกา กา คุณดูทีมงานผมสิสิ้นหวังไหม <laughs> เห็นป่ะเริ่มเป็นถ้วยแล้วกดไว้กดไว้ โอ้โห ไปครับคำนี้ เฉียบ
เปิดจองแล้วครับสำหรับเสื้อ COOKKIMAO คอลเลคชัน2นะครับบอกเลยว่าเหมือนคอลเลคชันแรกเลยผลิตตามจำนวน pre-order เท่านั้นไม่มีผลิตเพิ่มนะครับมี run number ข้างหลังด้วยนะบอกเลยว่ารุ่นนี้สุดๆไปเลยใครอยากได้ก็กดจองเข้ามาได้เลยนะครับผ่าน LINE แอดได้เลยครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกับกุ๊กขี้เมา วันนี้นี่ร้อนเหลือลายเขาเรียกช่วงนี้อากาศมันร้อนจริงนะ
อืม
นี่ขนาดยังไม่เข้าเมษานะ
ซ้อมลงนรก
น้ำตากูจะไหลโอ้โหเหมือนกู burn ไขมันตลอดเวลาแต่ไม่ผอม <laughs> แกร้อนปะ
นะเต้
เย็นขึ้นมาเลยอะแบบ
การดูแลประปาแห่งประเทศไทย
ฟิว อะไรนะ
การดูแลประปาแห่งประเทศไทย
คือ
ชนรับประทาน
กูให้กาขึ้นได้ปะกา กา คุณดูทีมงานผมสิสิ้นหวังไหม <laughs> วันนี้อยากทำเมนูที่เป็นมงคลหน่อย จริงๆเมนูนี้ควรทำตอนตรุษจีนมากเลยนะนี่เลยมาจะสงกรานต์แล้วค่อยมาทำนะก็คือผัดโหงวก๊วย ผัดโหงวก๊วยคืออะไรโหงวก๊วยเนี่ยไม่รู้คำไหนแปลว่าผลไม้แปลว่าห้าโง่แปลว่าห้ากล้วยแปลว่าผลไม้ผัดผลไม้5อย่างมงคล แล้ววันนี้โอ้โหไม่อยากขายเลยแต่ก็ขายให้หน่อยแล้วกันนะ มาแล้วครับสินค้าใหม่ของคุณจำได้ไหมแบรนด์นี้คุณจำแบรนด์นี้ได้ไหม เพนกวิน3ตัวคืออะไร ก็คือซอสหอยของเรานั่นเองวันนี้เขาออกสินค้าใหม่นะครับก็คือซอสฮอยซินตรานกเพนกวิน3ตัว บอกเลยว่าสินค้าเขาออกใหม่เยอะเหมือนกันนะคุณไปดูนะมีพวกน้ำปลาวีแกนด้วยนะแล้วคือแบบเฉียบเลยวันนี้เขาเอามาให้ผมทดลองนะฮอยซินคืออะไรบางคนถามเฮ้ยพี่ฮอยซินคืออะไรปกติถ้าเราเห็นกันก็จะเป็นยี่ห้อดังๆหลายยี่ห้อก็ออกมานะส่วนใหญ่จะนำเข้าเข้ามาซอสฮอยซินก็คือเป็นซอสถั่วเหลืองนะที่ทำจากถั่วเหลืองแล้วก็ทำแบบเต้าเจี้ยวบดปรุงรสเรียบร้อยจริงๆมันแทบจะเป็นซอสผัดของฝั่งจีนฝั่งฮ่องกงเลยส่วนใหญ่เขาทำอะไรถ้าเกิดคุณคุ้นๆเลยนะน้ำจิ้มเป็ดปักกิ่งเนี่ยไอตัวนี้คือ base หลักใช่ไหมแล้วพวกผัดต่างๆถ้าเป็นจีนฮ่องกงเขาใช้ตัวนี้แหละมันเหมือนซอสผัดอเนกประสงค์ของเขาอะนะซึ่ง
หวานหวานหน่อยป่ะ
จริงๆมันเกือบๆจะเป็นเทริยากิแต่ไม่ใช่เพราะว่ามันมีเต้าเจี้ยวบดเข้ามาปรุงรสเข้ามาแต่ไม่ใช่ซอสหอยนะแต่ texture จะคล้ายๆงงไหมไม่ต้องงงหรอกเอาเป็นว่าเดี๋ยวใช้ให้ดูใช้ยังไงซึ่งจริงๆอ่ะกลิ่นรสมันจะค่อนข้างหอมกว่าซอสหอยปกตินะแต่ว่าปกติผมก็ใช้ตัวนี้ผสมกับซอสหอยด้วยนะเพราะกลิ่นมันจะแบบรุนแรงขึ้นอย่างที่บอกมีเต้าเจี้ยวบดพอมีเต้าเจี้ยวขึ้นมาส่วนใหญ่คุณก็จะคิดถึงอาหารจีนทันทีแหละกลิ่นรสมันจะขึ้นมานะโอ้โหคุณดูดิมาดูวัตถุดิบ
No
<laughs> นี่กูทำอะไรเนี่ยลงเจหรือเปล่าเนี่ยผลไม้5อย่างมีอะไรบ้างแน่นอนครับแห้ว พุทราจีนเชื่อมอันนี้นะผมแนะนำนะคุณไม่ต้องเชื่อมเองหรอกเหนื่อยไปซื้อตามร้านอะไรเซ็งซิมอี้มาเขาเรียกฮะเขาเรียกใช่ไหมเซ็งซิมอี้เปล่าวะ
อ๋อร้านขนมหวานใช่ไหม
คุณไปซื้อมาเลยแล้วก็เนี่ยแปะก๊วยเชื่อมก็เหมือนกันแต่ถ้าเกิดแปะก๊วยคุณซื้อมาเองนะผมบอกเทคนิคให้อย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวดูนี่เห็นไหม คุณเห็นไหม ที่มันมีจุดดำๆเนี่ย คุณต้องเอาไม้จิ้มฟันเนี่ยจิ้มจุดดำๆนี้ออกจุดเนี้ยเวลาคุณกินแปะก๊วยเฮ้ยพี่เคยกินแปะก๊วยแล้วขมมันคือจุดนี้
เรียกว่าจุดอะไร
ผมไม่แน่ใจว่าเป็นไส้หรือเป็นแกนมันนะนี่คุณจะเล่นมุกปะเนี่ย คุณจะเล่นมุกปะเนี่ย
เออแต่ชงให้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไอทีอ่ะ
เฮ้ยเขาเรียกว่าจุดอะไร
อันเนี้ยคือจุดเนี้ยมันดึงขมอะไรนะ
เรียกว่าจุดอะไรนะ
จุดกลางเฮ้ย ได้ไหม
โอเคได้
ได้อยู่นะ
เยี่ยม
แล้วดูด้วยนะเพจนี้กูดูจริงด้วยโอ้โหจังแจ่มเลยน้องเอ๋ยอาหามาจิ้มฟันก่อนขอมาจิ้มฟันหน่อยจ้าอ่ะคุณดูถ้าเกิดคุณซื้อแปะก๊วยสดมาแกะจากเปลือกปุ๊บตัวที่ทำให้ขมเวลาคุณกินก็คือตัวนี้เนี่ยคุณทิ่มอย่างนี้เลย ให้มันทะลุไปข้างหลัง แค่นี้แหละเนี่ยเห็นปะเนี่ย นี่แหละตัวเนี้ยที่ทำให้ขมมีแค่นี้เลยพอคุณทิ่มเสร็จปุ๊บคุณเอาไปเชื่อมเชื่อมเนี่ยก็คือสมมติน้ำลิตรหนึ่งน้ำตาลสัก500เนี่ยคุณแล้วแต่คุณชอบหวานไม่หวานนะแล้วก็เชื่อมมันแค่นั้นเองนะแต่ว่าถ้าเกิดพูดตรงๆไปซื้อร้านซีบีค่าเท่ากันไม่ต้องเสียเวลาด้วยถูกด้วยเพราะเราผัดเราอาจจะไม่ได้ผัดเยอะใช่ไหมผัดจานเดียวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดตรุษจีนอ่ะค่อยว่ากันนะแล้วก็มีเกาลัดเกาลัดนี่คุณไปซื้อร้านดังได้เลยคุณก็แกะเอานะ หอมๆเสร็จแล้วก็เม็ดมะม่วงเท่าที่ผมรู้มีประมาณนี้นะผลไม้5อย่างแล้วก็ผมจะเพิ่มเติมเห็ดหอมเข้าไปเพิ่มไก่จริงๆใช้อกไก่ธรรมดาได้แต่ว่าวันนี้ผมมีไก่ลมควันก็เลยเอามานะ แล้วก็เพิ่ม texture กุ้งเข้าไปแล้วก็เพิ่มพริก3สี ใช่ไหมพริกแห้งเอาไว้สีสันสวยงามแล้วก็ต้นหอมนะส่วนเวลาผัดจะใส่กระเทียมกับขิงสับ เยอะปะ
เยอะ
เยอะมากอ่ะเพื่อสีสันอันสวยงามมันเป็นอาหารมงคลนะเว้ยแล้วก็ปกติเขาจะใส่ในอะไรตะกร้า
เออ
ขายของมาเนี่ยตะกร้าไม่ใช่ TikTok นะกดตรงตะกร้าไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ TikTok นะเขาปกติเขาใส่ตะกร้าเผือกซึ่งตะกร้าเผือกเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นสำเร็จนะคุณเห็นไหมที่มันขายตามแมคโครอ่ะเดี๋ยวนี้คนไม่กินกันละเพราะว่ามันพอเขารู้ว่าสำเร็จอ่ะมันไม่รู้มันเจออะไรมามั่งไงใช่ไหมผมก็เลยเอาแผ่นปอเปี๊ยะธรรมดามาดีกว่าทำได้เหมือนกันมาลองดูทำไงเสียแต่ถ้าเกิดคนไม่มีเสียก็ใช้โบก็ได้นะเอาวางบนเสียอย่างเงี้ย กดลงไป กดลงไปกดลงไปลงไปกดลงไปให้มันเป็นเหมือนหลุมมันนะเปิดไฟ นี่เราทำกระทงก่อนนะ แล้วเอาเสียอีกอันหนึ่งกดไว้ ทอดเลย ค่อยๆทอดไปทีละส่วนนะหมุนไปหมุนไปหมุนไปไฟอย่าแรง นะหมุนไปให้มันเป็นกระทงให้ได้นะ
ถ้วย
ถ้วยให้ได้เห็นปะเริ่มเป็นถ้วยแล้วกดไว้กดไว้ น้ำมันเข้ามาแต่ถ้าเกิดคุณบอกว่าเฮ้ยพี่ไม่ทำได้ไหมก็ได้ผัดใส่จานธรรมดาก็ไม่มีใครว่านะแต่แค่อันนี้ก็ทำแบบว่าเฉยๆนะแบบว่า เผื่อคนอยากให้มีกระทงเหมือนที่เขาใส่ตะกร้าเผือกนะแค่นี้เองแล้วก็คุณก็ปล่อยมันไม่ยากอย่างที่คิดคุณก็ลองไปทำกันดูนะจริงๆรสชาติเนี่ยมันหวานจากพวกผลไม้เชื่อมอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะปรุงซอสให้ไม่หวานมากมันจะได้พอดีกันนะไปเดี๋ยวไปทำซอสกันเลยดีกว่ามาครับส่วนผสมหลักก็คือฮอยซิน ฮอยซินเนี่ยถ้าคุณกินนะถ้าคุณเอาลองมาจิ้มกินเลยอ่ะคุณลองไหมนิ้วมา อ่ะไม่ออกอุ้ยออกแล้วอ่ะลองดูเป็นไง มันจะออกแบบทั่วๆหน่อย
อืมอร่อยนะกินเล่นก็ได้นะ
หวานๆมีความเป็นเต้าเจี้ยวบดเบาๆ
body จะหนืดๆหน่อย
body เหมือนซอสหอยแต่ไม่ใช่อ่ะมาเราใส่ตัวนี้นี่เราผัดเยอะนะเราก็จะใส่สัก2พอมีความเค็มมีความหวานในตัวนะใช่ไหม
อืม
อ่ะ1แล้วสีดูดิสีสวยไหมขึ้นเงาวับเลยนะเวลาเขาผัดก็จะสวยออกมาสวยไง อ่ะเสร็จแล้วก็แน่นอนครับซอสผัดอเนกประสงค์เราซึ่งก็ทำมาจาก ซอสหอยนางรมตาเพนกวิน3ตัวเช็คเช่นเดียวกันฮะขายขนาดนี้นะครับก็ต้องรักกันละครับ สัก2ช้อนเท่ากันนะเพราะว่าไม่อยากให้มันออกรสนี้มันออกจะบอกหวานๆไปหน่อยนะ
อืม
หมายถึงว่าแบบรสชาติมันออกไปทางหวานเพราะฉะนั้นเราผลไม้เนี่ยอย่าลืมว่าเราเชื่อมมาแล้วก็หวานแล้วนะงั้นก็หวานกันไปใหญ่เลยทีเนี้ยใช่ไหมซีอิ๊วเป็นคลิปแรกๆที่ผมใช้ซีอิ๊วขาวนะถ้าผัดอาหารจีนต้องมีนะซีอิ๊วขาวสักครึ่งช้อนครึ่งช้อนนี้นะ ครึ่งช้อนไปเลยแล้วก็ฝาเขียวสักครึ่งช้อนเหมือนกัน อาหารจีนขาดไม่ได้ ชูรสเอาไงดี เอาหน่อยไหม
ไป จัดเลย
ชูรสฮ่องกงไหม
ใส่หลายแซ่บหลาย
อาหารจีนนะอาหารจีนสักช้อนหนึ่งไหมเฮ้ยอุ้ยคนก่อนคนก่อนเดี๋ยวขาวเดี๋ยวขึ้น <laughs> เดี๋ยวขึ้นเป็นไอซิ่ง น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลไม่ต้องเยอะละสักประมาณ1ช้อน1ช้อนก็คือครึ่งช้อน2ทีนะ น้ำมันงา เล็กน้อย ให้มันหอมพริกไทย เล็กน้อยให้หอม แต่งานนี้ต้องมีน้ำหน่อยนะเพราะว่าตัวนี้เข้มข้นมากพอเข้มข้นมากๆเราไปลงน้ำมันเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะไหม้เร็วนะผมขอน้ำให้แบบให้มีเวลาช่วงเวลาผัดหน่อย น้ำเหมือนใส่สัก4ช้อนแล้วกัน นะให้มันเจือจางหน่อย โอเคจะเป็นน้ำซุปก็ดีนะผมบอกให้วันนี้ผมไม่ได้ขึ้นน้ำซุปไงเฮ้ยหรือขึ้นวะ โอเค สับสนในตัวเองเห็นปะคุณดูสังเกตง่ายๆนะซอสเนี่ยผมไม่ได้ซีอิ๊วดำนะแต่สีขึ้นสวยเลยเห็นปะ เป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ ฮอยซินซอสนี่ครับผมอ้าวขายของอีกแล้วถ้าคุณอยากให้เหนียวคุณก็ใส่แป้งมันฮ่องกงไปหน่อยนึง มันก็จะเหนียวติดนะใส่นิดนึงไหมเอาใส่นิดนึงดีกว่าใส่น้ำเพื่อให้เจือจางใส่แป้งมันฮ่องกง
กลมเหรอ
เพื่อให้มันเคลือบพวกเครื่องต่างๆโอเคนะเข้าใจตรงกันนะไม่ใช่บอกเอ้าไอ้เหี้ยแล้วมึงใส่น้ำทำไมถ้าอยากให้ข้นไม่ใช่ ไม่งั้นมันก็เค็มเกินเข้าใจไหมหมายถึงว่าไม่มีน้ำไปเจือจางมันอะใส่ไปหน่อย จริงๆไม่ต้องใส่น้ำมาเลยก็ได้นะไม่เป็นไรใส่มาแล้วก็ใส่มาเอาแป้งโรยนี้เลยเพราะในนี้ใส่น้ำไปแล้วไงเมื่อกี้จำได้ไหม ใส่น้ำไปแล้วแสดงว่าใส่แป้งได้เลยเข้าใจไหมแต่ไม่เป็นไร เจือจางครับอีก อย่าให้มันเข้มมากแค่นี้เองซอสก็พร้อมแล้วสำหรับตัวของซอสผัดโหงวก๊วย ครับเราจะมาทอดของนะเรามีกุ้งที่ยังไม่ได้ทอดไปเลยเหยาเหยาเหยาย่าเหลา เป็นการลวกน้ำมันนะให้มันเด้งๆขึ้นมากุ้งเด้งกึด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 ย่าเหลาย่าเหลาไปเสร็จแล้วอะไรต่อไก่ลมควันจริงๆสุกแล้วนะ สะดุ้งมันหน่อยแล้วกันนะสะดุ้งมันนิดหน่อย แล้วก็เหยามันไปเรื่อยๆเลยนะเสร็จแล้วอะไรอีกอะไรที่ยังไม่สุกไอ้พวกนี้เดี๋ยวทำพร้อมกันนะพริกสามสีเหยาหน่อยก็ได้ จริงตรงนี้ผัดก็ได้นะแต่ว่า เราก็ได้ผัดเร็วๆก็สบายใจหน่อยสบายตัวหน่อย อย่ามันแป๊บเดียวพอ พอทุกอย่างสุกมันจะผัดง่ายนะไม่ต้องมาแบบนั่งซีเรียสกับมัน มาเกาลัดอันนี้เราทอดแล้วนะมันเป็นมะม่วงทอดแล้ว เกาลัดแปะก๊วยเกาลัดแปะก๊วย แล้วก็แห้วทอดนิดนึงให้มันขึ้นครัสขึ้นครัสมันจะขึ้นครัสสวยแหละเพราะมันเชื่อมมาแล้ว ปะทุ เพราะเวลาเราผัดเนี่ยเราจะผัดแป๊บเดียวนะเมนูเนี้ย พอนี้เริ่มได้เราก็ ใส่ตัวของพริกแห้งลงไปนิดนึง เอาแค่กรอบๆพริกแห้งนี่เพิ่มสีสันนะ โอเค พร้อมผัดครับผมไปผัดกัน ไปอย่างเร็วน้ำมันเคลือบหน่อย ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวเราจะเจียวตัวขิงกับกระเทียมกันนิดนึงนะครับผม ขิงสับ กระเทียม ก็เห็ดหอมนิดนึงนะครับนาบให้มันหอมหน่อยเห็ดหอมเนี่ย ทีนี้ตัวซอสเรา ยังไม่โดนไฟเลยเราจะขึ้นไฟให้มันหอมหน่อยตัวซอส ขึ้นไฟหน่อยแล้วก็ตัวใส่ตัวเหล้าจีนเข้าไปเพิ่ม เหล้าจีนเพิ่มความหวานเข้าไปอีกโอ้โหแล้วก็ใส่ไปเลย ผลไม้ของเรา ตัวนี้ของเราเป็นมะม่วงกับไอ้นี่สุดท้ายนะเป็นมะม่วงกับต้นหอม ใกล้สุกปุ๊บเห็ดมะม่วงลอยเข้าไป ต้นหอมลอยเข้าไป ใส่พุทราหน่อยอ่ะ โอ้โห พอเรียบร้อยครับผัดโหงวก๊วย โอ้โหดูดิ น่ากินมากไปครับจัดจานกัน หรูหราไหมขึ้นเหล่าได้ไหมจริงๆเมนูนี้เราก็พบได้ตามโต๊ะจีนนะโต๊ะจีนดีๆนะแล้วก็เหล่าภัตตาคารนะ
ถ้าเหลาต้องมีโซดาน้ำแข็งเปล่า
ถ้าเหล่าต้องมีโซดาน้ำแข็งไหม แน่เดี๋ยวตบให้ดูอันนั้นมันเหล้าแฮ่อย่างเงี้ยเหรอสิ้นหวังไหมคุณดูทีมงานผมสิ้นหวัง นี่คือมุกเหรอ <laughs> ไม่เป็นไรมาคุณดูดิแล้วเวลาเราใส่แป้งเข้าไปดูนะซอสเห็นปะมันจะติดทุกอันเลยนะไม่มีน้ำสักหยดเนี่ยนั่นคือเทคนิคการใส่แป้งเข้าไปในซอสเลยขอบคุณเชฟป้อมเชฟกระทะเหล็กด้วยนะครับที่ผมไปแอบดูสูตรมา <laughs> นะเรามีเครดิตนะเป็นไง คนมีเครดิตต้องให้เครดิตเขาชิมอะไรก่อนดีวะไอ้เหี้ยแม่งวัตถุดิบมันเยอะมากอะพริกไหม
เออ
พริกไม่เอา โหยดูดีไหมจริงๆขึ้นภัตตาคารขึ้นเหล่าไว้เลยนะลองดูแบบเห็ดหอมก่อนเห็ดหอมไก่ลมควัน กุ้งเม็ดมะม่วงอันนี้ออกเค็มหมดนะเอาหวานมาตัดแปะก๊วยนะเห็นไหมมันจะเป็นแบบ complex แปะก๊วยอุ้ยเหี้ย เลยแต่พุทรานี่ damage รุนแรงนะหวานจัดเลยเอาไว้ก่อนเลยกันพริกแล้วก็พริกหยวกหน่อยแล้วกัน ไปครับคำนี้ เชียด อร่อยอร่อยเลยพอดีเป๊ะเค็มหวาน texture มีกรุบกรอบมีความหอมเหล้าจีนน้ำมันงาซอสฮอยซินมีความเข้มข้นจริงนะ แห้วผมบอกเลยแห้วคือทีเด็ดนี่ แห้ว เมื่อกี้กินหมดแล้วนี่ว่า พุทราไม่ไหวว่ะ
พุทราไปคือ
เฮียกินทีหวานเจี๊ยบแต่แห้วเป็น
<laughs> หวานเจี๊ยบ
texture ที่อร่อยนะแห้วต้องเจอกับกุ้งเก๋าลัดนะเมื่อกี้เก๋าลัดมียัง
ยัง
แห้วเก๋าลัดเนี่ยแต่แห้วมีความกรอบมากนะให้ผมแนะนำนะคุณไปซื้อแห้วแช่ฟิตของแมคโครอ่ะอร่อยจริงเดี๋ยวคุณฟังผมพูดแล้วกัน
ไม่ได้ยิน
ทีเด็ดเลยอ่ะเมนูนี้ผัดที่บ้านกินอ่ะที่บ้านจะชอบผู้ใหญ่จะชอบเพราะว่ามันได้กินหลายรสชาติพุทรา
ครึ่งหนึ่งไปลองกัดกัดดู
พุทราเนี่ยมีความหวานอยู่แล้วในตัวใช่ไหม อ่ะเชิญครับตากล้องลองชิมดูกับซอสกู
<laughs>
กินให้หมดดี
พอแล้วครึ่งหนึ่งพอแล้ว
ไม่ได้กินให้หมด
หวานไป
ลองกินดูอร่อยไหม
ตัดขาเลยนะ
ไม่แต่พอกินกับซอสเป็นไงซอสฮอยซิน ดีไหม
หวาน อร่อยอร่อย
ไม่แต่พุทรามันหวานใช่ไหมล่ะนี่แต่ความจริงเวลาเขากินตะกร้าเผือกอะเมื่อก่อนเขาก็แกะกินด้วยนะเราแกะกินไหมเอาไหม
อืม เพิ่มความกรุบกรอบ
ยังกรอบอยู่นี่เวลาเขากินเมื่อก่อนตะกร้า แล้วก็เอาอะไรมาใส่ นี่มีความกรอบแล้ว ต้องเอานุ่มๆมาใส่เห็ดหอม กุ้งเวลาเราใส่ซอสใส่แป้งเข้าไปในซอสซอสมันเคลือบหมดเลยไงแต่ผมชอบแปะก๊วยนะผมรู้สึกมันสุขภาพดีดีอะ อร่อยนะใส่เข้าไป โหอร่อยเลยอ่ะ เฮ้ยคุณกินบ้างดีกว่าวะเมื่อกี้คุณกินแค่พุทราไปใช่ไหมทีเด็ดมันคือแห้วเว้ย นี่เลยแปะก๊วยกุ้งพุทราอีกไหม
ไม่
<laughs> แต่พริกหวานน่ะเห็นอย่างนี้นะ คนชอบเขี่ยทิ้งไม่รู้เป็นไรโคตรอร่อยเลยพริกหวานอ่ะ แปะก๊วยนี่คือทีเด็ดนะกับแห้ว ลองครับ
เอออันนี้น่ากินกว่า
คุณถือผมถือกล้องให้ลองดู เป็นไง โอ้โห
อืม
texture เยอะไหมในปาก
อืมดีกว่าเมื่อกี้เยอะ อันนี้อร่อย
<laughs> ดีไหมอธิบายรสชาติหน่อย
ไม่เคยกินด้วยจริงๆมันคล้ายๆไก่แมวม่วงเด็กๆชอบกินเนาะแต่อันนี้มันจะหลากหลายกว่า
คล้ายๆมันมี
มีหวานมีกรอบมีผลไม้อ่ะ
ดีไหม
ดี แปลกดี
ลองไปทำมันดูนะครับเพื่อนๆนี่ไง ถามว่าง่ายไหมผมว่าง่ายนะแต่ว่าแค่วัตถุดิบเยอะถูกไหมแมคโครมีหมดยกเว้นเก่ารัดอย่างเดียวที่แมคโครไม่มีซึ่งเดี๋ยวนี้เก่ารัดนะผมพูดตรง Shopee อ่ะไอถุงสีน้ำตาลเคยเห็นไหม
เหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม
ซื้ออันใช้ได้ออกหวานหน่อยก็โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุดิบไม่ใช่หายากแมคโครมีหมดแต่ถ้าเกิดคุณอยากซื้อซอสฮอยซินตราเพนกวิน3ตัว
อืม
รอแป๊บนึง เดี๋ยวกินเหล้าหมดแล้วจะบอกให้ซื้อที่ไหนได้มั่งไปครับอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ซื้อที่เดอะมอลล์และฟู้ดแลนด์ทุกสาขา คุณไปตามเพจเขาเลยนะตราเพนกวิน3ตัวเนี่ยนะลองไปตามเพจเขาก็สั่งซื้อตามทางเพจได้80 บาท เท่าไหร่นะ
60
60 บาทตอนแรกนึกว่า80เฮ้ยปกติฮอยซินมันแพงนะขวดนี้แค่60 บาทเองเหรอ
จริงเหรอเยอะนะ
เฮ้ย410 กรัมเฮ้ยถือว่าถูกมากนะก็ลองไปใช้กันดูนะครับโหละซอสแม่งเก็บได้2 ปีอ่ะดูดิ2 ปีอ่ะ โอเคเลยนะผมว่าแล้วผมบอกว่าเวลาคุณผัดพวกอาหารจีนนะคุณเติมนี้ไปหน่อยรสชาติมันจะกลมกล่อมขึ้น บอกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับอยากได้เมนูอะไรเม้นต์มานะเดี๋ยวทำให้ เยี่ยม